INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับยินดีนะครับผมเข้ารับชมดีกว่าเราใช้คำนี้นะครับผมสำหรับการตัวอย่าง battle cardfight Vanguard นะครับผมโดยพี่ชินนะครับจะใช้ deck ตัวอย่าง clan royalpaladin ที่มีการใส่อัลเฟรดเออร์ลี่ไว้ถึง 3 ตัวด้วยกันโอ้โหซึ่งอัลเฟรดเออร์ลี่นะครับเป็น promo ที่ซื้อได้จาก TD หมายเลข1ชุดบัสเตอร์เบรกนั่นเองโดยพี่ชินใส่ไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีแขกรับเชิญก็คือที่จะมา battle กับพี่ชินคือน้องอาร์มนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคงั้นพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวมาลอง battle กันเลยดูเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ งั้นก่อนอื่นปล่อยยิงฉุบกันก่อนดีกว่าจะได้รู้ว่าใครได้เริ่มก่อนนะครับผมอ้าว1 2ปล่อยยิงฉุบโอเคงั้นพี่ชินได้เริ่มก่อนนะครับต่างฝ่ายต่างจั่วคนละ5ใบ1 2 3 4 5โอเค พี่ชินการ์ดมือโอเคครับงั้นพี่ชินไม่เปลี่ยนน้องอาร์มโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
โอเคงั้นพร้อมแล้ว stand up
แวน
Vanguard พี่ชินเริ่มก่อนพี่ชินจั่วหนึ่ง ride phase ครับผมขอ ride เป็น Starlight Unicorn แล้วก็ใช้เอฟเฟกครับผม อัศวินโดดเดี่ยวแกนสล็อตจากบนมือครับผมเก็บแกนสล็อตกลับเข้ากอง และ search Blaster Blade นะครับผมขึ้นมือได้เลยเอาตัวไหนดีBlaster Blade ครับผมตัวนี้นั่นเอง เอาขึ้นมือครับน้องอาร์มสลับไหมครับ โอเคตัดได้ตามใจชอบครับเป็นมารยาทในการเล่นนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว พี่ชินเรียบร้อยแล้วครับผมผ่าน turn ตอนน้องอาร์มครับจั่วหนึ่งใบมาเลยโอ้โห
ไลท์
ได้ครับผม ride phase เรียบร้อย
ตี
โอเคพี่ชินไม่การ์ดครับอาร์ม trigger check เลยเนี่ยไม่เกิดอะไรขึ้นพี่ชินโดนแล้ว1 damage เรียบร้อยครับมาลอนพี่ชินนั่นเองเข้า turn พี่ชินจั่วหนึ่งใบครับผม ride phase ขอ ride เป็น Blaster Blade นั่นเองครับสำหรับ deck ที่ใช้ อัลเฟรด Early นั้น Blaster Blade จำเป็นมากดังนั้นก็คือต้อง ride เป็น Vanguard ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ call มารอน call วิงกันนะครับผม เอาแค่นี้ก่อนละกันงั้นเริ่มที่วิงกันโจมตีก่อนครับผมน้องอาร์มการ์ดไหมครับ
ไม่การ์ดค่ะ
โอเค damage check โอเคลง damage zone งั้นมารอน 8,000 บวก Blaster Blade 9,000 เป็น 17,000 น้องอาร์มการ์ดไหมครับ
ไม่การ์ดค่ะ
โอเคได้เช็ค รอ trigger ได้จั่วหนึ่ง บวก 5,000 แต่ตอนนี้ก็คือไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วผลจากเรา trigger จั่ว1ใบครับผมโอเคงั้นพี่ชินผ่าน turn stand น้องอาร์มรอได้เลยครับจั่วหนึ่งเลย
ไล่
น้องอาร์มจั่วหนึ่งแล้วเหรอตอนไหนเนี่ยมองไม่เห็น
ยัง
จั่วหนึ่งด้วยน้องอาร์มชอบลืมจั่วครับชอบใจดี โอ้โหพลังเยอะมาก โอ้โห โอ้โห ชินเหนื่อยแล้วครับตอนนี้
ใช้เอฟเฟกต์คว่ำสอง
ครับผมตอนนี้ลืมบอกนิดนึงนะครับเพื่อนๆทางบ้านหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมน้องอาร์มใช้ตอนนี้จริงๆน้องอาร์มใช้ลงปุ๊บคอใช้ครับแต่ว่าบอกทีหลังไปหน่อยนั่นเองจริงๆคือเอฟเฟกต์ตัวนี้จะทำงานเมื่อตอน ride สำเร็จนะครับดังนั้นไม่เป็นไรพี่ชินไม่ว่ากันครับผมน้องอาร์มเขามือใหม่น้องอาร์มเลือกทำลาย rear guard ได้1ตัวเลยครับที่เป็นเกรด012ก็คือ2ตัวนี้ตัวไหนก็ได้
เอามารอนออก
โอเคมาลอนตก drop zone ครับผม งั้น main phase น้องอาร์มยังดำเนินต่อได้ครับไม่ว่ากันครับผม
16,000ตีครับ
ตีตัวไหนครับ
แวนการ์ด
โอเคไม่กาดครับผมกาดไม่ไหว1 damage จ้า น้องอาร์มยังตีต่อได้ครับ
14,000ตีแวนการ์ด
ไม่กาดอีกแล้วครับพี่ชินโดนอีกแล้ว โอ้ draw trigger บวก 5,000 แล้วได้จั่ว1ใบ
9,000ตีแวนการ์ด
ครับผม ตี vanguard ตอนนี้พี่ชินบวก 5,000 เป็น 14,000 ไปแล้วน้องอาร์มการ์ดลุ้น trigger ใช่ไหมเนี่ยโอเคงั้นยอมไม่การ์ดครับ นั่นไงไม่ได้ไม่ว่ากันครับผมยังไงก็ได้จั่วหนึ่งอยู่แล้วได้ trigger ก็ไม่ว่ากันงั้นก็ turn พี่ชินครับ stand and draw ride phase ครับผม ride อัลเฟรดเออร์ลี่มาแล้วนั่นเองครับผมอัลเฟรดเออร์ลี่เอฟเฟกทำงานครับเมื่อ ride ถ้าเกิดมี Blaster Blade อยู่ใน soul เราจะสามารถ call Blaster Blade ได้นั่นเองครับเรียกว่า Superior Call นั่นเองให้วิ่งการถอยมา call Blaster Blade Effect Blaster Blade ทำงานครับคือถึงจะไม่ได้ลงจากมือก็จริงแต่การเข้ามาในสนามเข้ามาใน rear guard ยังเข้าเงื่อนไขของ Blaster Blade นั่นเองนะครับซึ่ง Effect Blaster Blade ก็คือเมื่อเข้ามาในสนาม rear guard สามารถจ่าย Counter Blast 2นะครับจากนั้นเลือก unit เกรด2หรือมากกว่าฝั่งข้าม1ใบที่เป็น rear guard ทำลายได้พี่ชินขอใช้งานครับ Counter Blast 2ตัวนี้แล้วกันทำลายครับลง drop zone เลย โอเคงั้นก็เข้า main phase พี่ชินพี่ชินก็ยังสามารถลุยต่อได้อีกนะครับงั้นพี่ชิน call หน่อยดีกว่า call กาลาทีน แล้วก็ไม่มีตัวเสริมเลยนะครับลง Starlight Unicorn Effect Starlight Unicorn ของผมเลือกบวกพลังให้Blaster Blade ละกันเธอนี้จะได้ตีหนักๆหน่อย สนุกดีจากนั้นเอฟเฟกต์อัศวินเดี่ยวแกนสล็อตอีกแล้วครับเก็บกลับเข้ากองBlaster Blade ขึ้นมือครับผม เพราะว่าตอนนี้เรามีเกรด3เป็นตัวบุกตัวเดียวก็น่าจะเพียงพออยู่แล้วก็เลยหา Blaster Blade เพิ่มเติมขึ้นมาครับเผื่อ rear guard เราใช้ intercept อะไรไปนั่นเองน้องอาร์มตัดไหมครับ
ตัดครับ
โอเค เดี๋ยวกันละทีมพี่ชินเข้ากองเลยนะ งั้นเข้า Battle Phase ดีกว่างั้นเริ่มที่ 6,000 บวก 10,000 เป็น 16,000 แกนสล็อตตี vanguard น้องอาร์มการ์ดนะครับ
อินเตอร์เซป
intercept ก็กลายเป็น 14,000ยังไม่พอนะน้องอาร์มขออีกนิดนึง โอเค งั้นไม่เข้าละ งั้นก็ลง drop zone ได้เลย งั้นพี่ชินเอา 10,000 ตีบ้าง อันเฟดเออรี่10,000โจมตีครับ น้องอาร์มการ์ดไหมครับ
ไม่การ์ด
งั้นพี่ชิน twin drive ก่อน ใบที่ 1 ไม่เกิดอะไรขึ้น ใบที่ 2 ไม่เกิดอะไรขึ้นครับ น้องอาร์มโดน1 damage ปกติ โอ้ยเสียดายจังเลย งั้นวิ่งกันบวก Blaster Blade เนื่องจากมี Starlight Unicorn support ให้ 6,000 บวก 4,000 จาก skill ของวิ่งกัน บวก 9,000 บวก 2,000 จาก Starlight Unicorn เบ็ดเสร็จ 21,000 โจมตีครับ การ์ดไหม
ไม่การ์ด
ไม่การ์ดนี้การ์ดไม่ไหวครับ เยอะมาก 1 damage โอเค พี่ชินผ่าน turn ครับตามน้องอาร์มแล้ว stand and draw ได้เลย เอาละครับ น้องอาร์มจะลงเกรด3มาหรือไม่
ไล่
มาแล้วครับ Dragonic Overlord แย่แล้วครับ โอ้โห โอ้โห เต็มที่เลยครับ แย่แล้วครับ น้องอาร์มพร้อมจะบุกคืนแล้ว
15,000ตีครับ
15,000ตี ตีตัวไหนครับ
แวนการ์ด
ไม่15,000ตี พี่ชิน ไม่การ์ดครับ1 damage โอ้โห แย่แล้ว มาร้อนอีกแล้วครับ น้องอาร์มตีต่อได้เลยครับ
16,000ตีครับ
16,000ตีอย่างนี้พี่ชินคงต้องขอการ์ดหน่อยแล้ว การ์ดครับผม การ์ดด้วย เอเลน่าครับผม ไม่เข้า
11,000ตีครับ
11,000ตีอันนี้เหนื่อยอยู่ครับผม งั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน พี่ชินขอ intercept สักหน่อยดีกว่า intercept ด้วย Blaster Blade นะครับ 1 ตัว เพื่อให้เป็น 15,000 เดี๋ยวแถมอีกนิดนึงแล้วกัน เผื่อน้องอาร์มเปิดเจอ trigger 2 ใบกลายเป็น 21,000 พี่ชินกลัวครับ งั้นก็พี่ชินแถมจัดหนักไปเลย แต่น้องอาร์มเปิด trigger 2 ใบยังไงก็กะว่าไม่เข้าละ เปิดเลยครับ ไม่มีครับผม ใบที่ 1 ใบที่ 2 โอเค ไม่มีครับ พี่ชินจะกะเยอะแยะทำไมเนี่ย แปว โอเค เข้า turn พี่ชินครับ stand and draw โอเค ไม่ ride นะครับ ไม่ ride phase เข้า main phase เลย เนื่องจากเมื่อกี้พี่ชินมี Blaster Blade บนมืออยู่แล้ว ก็เลยให้ Blaster Blade intercept ไป เพื่อที่จะลงมาและใช้เอฟเฟกต์อีกนั่นเอง counter blast 2ครับผม เลือกทำลายเกรด2 1 ตัว ทำลายตัวนี้อีกรอบนึง โอ้น้องอาร์มเหนื่อยแล้วครับตอนนี้ แหมบนมือพี่ชินไม่มีเกรด1เลยเสียดายจังเลยงั้นไม่เป็นไรครับ เอฟเฟกต์แกนสล็อตอีกแล้ว ขึ้นมาบ่อยจังเลย ก็ต้องขึ้นบ่อยสิ พี่ชินใส่ไปตั้ง4ใบ เอ้ย3ใบ3ใบใช่ เอา Blaster Blade ขึ้นมืออีกแล้วครับผม นี่ deck Blaster Blade หรือยังไงกันแน่เนี่ย โอเค น้องอาร์มตัดไหมครับ
ไม่ตัดครับ
โอเคครับผม งั้นก็เริ่มโจมตีเลยดีกว่า 6,000 บวก 10,000 16,000 ตี Dragonic Overlord ครับ
การ์ด
โอเค งั้นไม่เข้าแล้วครับผม งั้นลงสุสานไปเลย อันเฟดเออร์ลี่10,000เดียวเอง ตี Dragonic ไม่ไหว งั้นไม่เป็นไร อันเฟดตีตัวข้างๆก็ได้ 10,000 โจมตียักษ์ฉะครับผม การไหมพี่ชิน twin drive ครับผม
ไม่การ์ด
ใบที่ 1 ใบที่ 2 เยี่ยมครับ stand trigger เลือกกาลาติน stand และบวกอีก 5,000 ด้วย แล้วตัวนี้ก็ลง drop zone ไป นั้นกระตินบวก 5,000 เป็น 15,000 แล้ว 15,000 โจมตี
การ์ดครับ
โอเคไม่เข้า Dragonic Overlord ตีเข้ายากครับ เพราะว่า 11,000 พลังต้องต้นสูงมาก งั้น 6,000 บวก skill เป็น 4,000 เป็น 11,000 19,000 โจมตี Dragonic ครับผมน้องอาร์มไม่มีการแล้ว damage check ได้อย่างเดียว โอเคไปที่ 5 แล้ว ตอนนี้สูสีครับ 4-5 พี่ชินผ่าน turn ครับ เอาละครับผม ตอนนี้แย่แล้วครับ Dragonic Overlord counter blast ได้แล้วด้วย มาแล้วครับ มาแล้วครับผม โอ้โห บวก 5,000 ลงไปเสริมอีก 16,000 19,000 ตีตัวไหนครับน้องอ้ำ
19,000 ตีบัตเตอร์เบด
แย่แล้วตีบัตเตอร์เบดตอนนี้พี่ชินเหนื่อยแล้วครับ เพราะถ้าเกิดไม่การ์ดเขาจะ stand แล้วก็ตีข้างๆได้อีก เหนื่อยแล้วครับตอนนี้งั้นพี่ชินคงต้องทุ่มสุดตัวการ์ดครับผม 19,000 11,000 ไม่พอเผื่อเขาได้อีก บวกอีกบวกอีกintercept ได้แกสล็อตอีกเอาเข้าไปครับ แถมอีกแถมอีก อีกตัวหนึ่งแกสล็อตอีกตัวหนึ่งไปเลย ต่อให้เปิด trigger ก็ไม่เข้าแน่นอนครับน้ำเช็คหนึ่งใบ ไม่เข้าโอเค งั้น Dragonic ก็จะตีต่อไม่ได้แล้ว turn น้องอาร์มก็จะจบเพียงเท่านี้นั่นเอง นี่พี่ชินสุดตัวมากครับ เข้า turn ครับ stand and draw ครับผม บัตเตอร์เบดอีกตัวนึงไปเลย เขามาลอนด้วย โอ้โห งั้นต้องโจมตีแล้วครับอย่างนี้ 6,000 บวก 9,000 15,000 โจมตีครับ
การ์ดครับ
โอเคอาร์มน้องอาร์มยังอยู่ยังรอดได้อยู่ครับผม งั้นต้องปิดฉากด้วยอันเฟด early ครับ18,000โจมตี มีให้การไหม
ไม่มี
งั้น twin drive check heal trigger ก่อน โอ้โห เนื่องจากพี่ชิน 4 น้องอาร์มตอนนี้ 5 นะครับ 1 2 3 4เรียงดีๆหน่อยเรียงดีๆหน่อยเดี๋ยวผู้ชมทางบ้านงงนะครับ น้องอาร์ม 5 ดังนั้นพี่ชินจึงไม่ได้ heal นะครับผม งั้นก็เลยบวกพลัง 5,000 แทน ใบต่อมาครับ เอา 5,000 เมื่อกี้บวกให้บัตเตอร์เบดตัวนี้นะครับ ไม่เกิดอะไรขึ้น งั้นน้องอาร์มลุ้น heal trigger ครับเปิดได้ heal น้องอาร์มรอดแน่นอน heal ไหม
โอ้
ไม่ใช่ heal โอเค งั้นจบเกมเท่านี้ครับผม นี่ก็เป็นทักษะ deck ของบัตเตอร์เบดนั่นเองนะครับผม ก็จะมีเน้นการบุกด้วยอันเฟด early แล้วก็การ Superior Call นะครับผม ของบัตเตอร์เบดที่อยู่ใน soul ออกมาใช้ skill นั่นเอง ถึงพลังอันเฟด early จะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็สามารถช่วยในเรื่องของการ์ดในสนามที่เราหายไป เพราะว่าเราสามารถเอาตัวข้างๆไป intercept ได้ แล้วค่อยใช้ early เรียกมาใหม่นั่นเองครับผมสำหรับการ battle อันสนุกสนานตรงนี้นะครับผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณน้องอาร์มด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้องอาร์มซีเรียสครับผมแพ้ไม่ว่ากันครั้งหน้าก็ชนะมันมีแพ้มีชนะ พี่ชินแพ้น้องอาร์มบ่อยจะตายนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรกันนั้น อดใจรอดูกันให้ดีครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายอันเฟด early อันเฟด early